สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้คุณแม่จะพามาเปิดกุสมบัติของน้องมุกนะคะ ของเล่นของน้องมุก คุณแม่เก็บใส่กล่องแพ็คไว้ เพราะว่ามันเยอะมาก เวลาเล่นเสร็จกว่าจะเก็บได้นาน คุณแม่ก็เหนื่อย คุณแม่เลยเก็บแพ็คแล้วก็ซ่อนไว้ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกล่องสมบัติน้องมุกนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มเลย มีอะไรบ้าง โอ้ เทนนิส ลูก ลูกแค่นี้ แต่คุณพ่อซื้อให้แล้ว บอกว่าเขาจะฝึกลูกไว้ตั้งแต่เด็ก เทนนิส ไม้แบตไซส์เล็ก โอ้ย กล่องคุณหมอของเล่นตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เบบีเลย น้องมุกชอบเล่นเป็นคุณหมอตอนเด็กอะค่ะ อันนี้อะไรอะ โอ้ ไม่อยากโชว์เลย Pop It มีทุกแบบ อันนี้กระเป๋า Pop It สะพายได้ด้วย อืม Pop It ขอซื้อตลอด มีอะไรออกใหม่ เห็นใน TikTok แม่ซื้อให้หนูหน่อย ดู มีการตัดด้วย อันนี้รูปอะไร รูปกบเคโล อันนี้ยูนิคอร์น Hello Kitty ค่ะ สตรอเบอรี่ หมดยัง มีมงกุฎด้วย มีมงกุฎด้วย ยังมีอีกข้างนอกนะคะ เยอะมาก น้องมุก เวลาเดินผ่านอะไรก็ต้องซื้อ อันนี้อะไร พวงกุญแจ Pop It นะ เก็บใส่ไว้ให้เขาก่อน ดูว่าสมบัติเขาเยอะแค่ไหน อ่า เดี๋ยวอันนี้คุณแม่จะพาน้องมุกเล่นนะคะ แล้วก็จะพามารีวิวด้วย มันคือตัวต่อแม่เหล็กค่ะ คุณแม่ซื้อมาให้น้องเล่น เพราะว่าเสริมพัฒนาการแล้วสมาธิ แล้วน้องมุกก็ชอบมากด้วยค่ะ ต่อเป็นรูปโน้นรูปนี้ ดู คุณแม่ซื้อมาหลายเซตนะคะ หลายเซต อืม ตัวต่อแม่เหล็ก เดี๋ยวคุณแม่จะพากับน้องมุกจะพากันเล่นให้ดูนะคะ แล้วก็จะรีวิวให้ดู มีหลายแบบหลายเซต คุณแม่ซื้อมาหลายรอบค่ะ สะสมหลายรอบ ได้เป็นถุงใหญ่เลย อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้แข่งขันกันเป็นรูปหน้านะคะ บล็อกรูปหน้า มีแพ้มีชนะ แต่ก่อนน้องมุกเล่นไม่ค่อยเป็น ตอนนี้ถนัดมาก เก่งมาก เริ่มแล้ว ของเล่นส่วนใหญ่คุณแม่จะครูคุณแม่จะเน้นแบบว่าพัฒนาการความรู้ให้สมกับวัย อันนี้เขาไปเดินเล่นที่ ดี ไอ วาย กับคุณพ่อ ซื้อมาเป็นที่ระบายสีอะค่ะ ที่ระบายสีแต่ไม่เล่นเลย ขอให้ได้ซื้อของไว้ก่อน อันนี้ รูบิก มีหลายแบบ มีหลายแบบชอบสะสม มีหลายแบบมากของเล่นน้องมุก อ้าว อันนี้ไปที่ร้านสิบบาทมา เห็นก็ต้องซื้อ อะไรอะ แผ่นโฟม แผ่นโฟมภาษาอังกฤษ เอามาต่อเล่นกัน เยอะมากเลยค่ะ ดูอันนี้อะไร อันนี้ตั้งแต่เด็ก รื้อได้ไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นกระดานบวกลบเลข อันนี้เป็นกระดานบวกลบเลข แบบนี้ คุณแม่พาน้องมุกเล่นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ หายไม่ได้นะ ก็จะมีการบอกเวลาบวกลบเลข แล้วก็จะมีแท่งสี มีตารางสี แบบนี้นะคะ เห็นไหม วันนี้คุณแม่เลยคิดว่าจะลองรื้อออกมาสักหน่อย เผื่อว่าจะได้พาน้องมุกเล่น ใกล้จะสอบเสร็จแล้ว เพิ่งสอบไปได้แค่สองวัน เมื่อคืนตัวร้อนค่ะ จับตรวจ เอ ที เค แล้ว ไม่เป็นโควิด อืม พวกนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเล็กๆน้อยๆของน้องมุก อันนี้ก็จะเป็นกิฟต์ช็อปทั่วไป อืม ของเล่นทั่วไปของน้องมุกอะค่ะ เดี๋ยวแกะดูก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้าง อืม อันนี้อะไร อืม อืม อันนี้ทุบ อันนี้ทุบนกเพนกวิน กระดานนกเพนกวินนะคะ กระดานนกเพนกวิน อ่า หมดแล้ว มีอีกไหม ไม่มี อืม อันนี้บล็อกตัวต่อที่เป็นรูปจิ๊กซอว์เหมือนในเกมที่เราเล่นนะคะ นี่เป็นฐานนะ เล่นแข่งกันกับน้องมุก อันนี้ก็คือตัวบล็อก ตัวบล็อกก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างรูปอะไรบ้างอย่างนั้นนะคะ เล่นด้วยกันสนุก น้องมุกเขาชอบบอกว่าแม่ใครแพ้กินมะนาวนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆอยู่แล้ว แต่คุณแม่ไม่ชอบ เขาก็เลยต้องเอามาแหย่เล่น อันนี้เอามาเล่นฝึกออกกำลังกาย หัดรับส่ง เวลาโยนรับส่งนะคะ มันจะดูดติดเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้น่านำเสนอมากเลย เชื่อไหมว่าน้องอายุแค่เนี้ย น้องเล่นได้นะ เป็นบล็อกไม้ บล็อกไม้ คุณแม่ไม่เคยให้ดูเฉลยนะ แต่เขาก็จะพยายามเล่น นี่ก็คือแผ่นกระดาษ แผ่นกระดาษนะคะ เราต้องวางรูให้มันตรงกับรูสีไอ้บล็อกไม้สีรูให้มันตรงกัน บล็อกไม้จะเป็นแบบนี้ ทำไงก็ได้ให้มันแบบว่าเกมจบ มันต้องวางให้มันเรียบร้อย อันนี้ถือว่ายากมาก แต่น้องเขาเล่นได้ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้ นั่ง นั่งคิดไปคิดมา ถามว่ามันเครียดไหม เครียดนะ แต่เล่นไปเล่นมาพอเล่นได้แล้วมันสนุกเลย ต่อไปเกมอะไร อ๋อ อันนี้เกมจับคู่ อันนี้เกมจับคู่ฝึกความจำ น้องเขาจะดูประมาณหนึ่งนาทีแล้วเขาจำแม่นมาก เขาจำได้ว่ารูปไหนคู่กับตรงไหนช่องไหนเวลาปิดเปิดสลับกันไปค่ะ น้องชอบมากตัวเนี้ยค่ะ หมดยัง อืม อันนี้อะไรอะเลโก้ โอ้ เลโก้ อันนี้อะไรเอ่ย รู้จักกันไหมอ่ะ โอ้ ถ่านหมดแล้ว มีสองตัวแน่ ซื้อมาเล่นด้วยกัน น้องมุกซื้อมาเล่นด้วยกัน เล่นคนเดียวสองตัวเลย นี่ที่สำคัญ บ้านใครมีบ้าง หนังยางเอามาต่อกันแล้วกระโดดเชือก ดูดิ ยาวมากเลย ตั้งนานแล้วนะเนี่ย แล้วก็ ตัวนี้ก็คือตึกค่ะ น้องๆก็อาจจะเห็น เป็นการสร้างตึกแล้วต้องดึงจิ๊กซอว์ออกมาทีละอันทีละอัน ทีละอัน ไม่ให้ล้ม เดี๋ยวตอนน้องมุกปิดเทอม คุณแม่จะทยอยพากันเล่นทีละชิ้นทีละอย่างนะคะ เราเอามารีวิวให้ดูว่ามันสนุกมาก ของเล่นบางชิ้นเสริมพัฒนาการ ควบคุมด้านอารมณ์สติ คือแบบว่าน้องอ่ะ ตอนนี้เจ็ดขวบใช่ไหมเด็กผู้หญิงติดเกม คุณแม่จะบอกว่าติดเกมอะไรติด Roblox ค่ะ เล่นเกม Roblox แล้วก็เล่นออนไลน์ด้วย ช่วงนี้คุณแม่ก็เลยบล็อกที่แท็บเล็ตเขา คุณแม่ตั้งเวลาให้แค่ สามสิบ นาที แต่การเล่น สามสิบ นาทีอ่ะมันน้อยมากสำหรับเขา เขากำลังคุยกับเพื่อนสนุกเลย แต่ในความคิดคุณแม่ คุณแม่บอกว่าเล่นแค่นี้พอ เพราะว่าอายุแค่นี้เกมนี้สำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป หนูแค่เจ็ดขวบเองลูก หนูเล่นแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วคุณแม่ก็พยายามพาลูกเล่นนู่นเล่นนี่อะค่ะ เกมบางเกมในแท็บเล็ตมันทำให้น้องมุกมีอารมณ์รุนแรง บางทีกรีดกราดโวยวาย บางทีคำพูดไม่เพราะ ต้องมานั่งปรับนั่งสอนใหม่ บางทีเราสอนไม่ได้ เราก็ต้องให้ลูกคือให้เขาปลดปล่อยออกมาให้สุด จนที่ว่าว่าเขาเงียบ เขานั่งคิดได้ เขาก็จะเดินมาคุณแม่คะ หนูขอโทษนะ หนูผิดไปแล้ว อ่า ตรงนั้นแหละ แม่ปูถึงจะบอกว่า เอาเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ อืม สอนลูกอ่ะต้องใจเย็นมาก คุณถามว่าอยากเป็นนางยักษ์ไหม ไม่อยากเป็นเลยอะค่ะ เคยคิดไว้นะว่าจะพูดกับลูกเพราะๆ พูดดีๆ ไม่อะไร ไม่อะไร แต่จะบอกว่าทำได้แค่นิดเดียว นอกนั้นคุณแม่อยากจะแบบว่าเอาอะไรมายัดปากเวลาอยากจะกรี๊ดดังๆ ฉันเป็นนางยักษ์ <laughs> ไม่อยากจะบอกเลย แต่ก็รักลูกที่สุดนะคะ นี่วันนี้พาเปิดกล่องสมบัติน้องมุกแล้ว เดี๋ยวต่อไปคราวหน้าน้องมุกสอบเสร็จ เดี๋ยวคุณแม่จะพาเล่นเกมเล่นอะไร เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ให้แม่ปูน้องมุกและคนในครอบครัวเราก็จะมีพ่อเอก มีพี่ปอ พี่ปอโตแล้วไม่ค่อยจะเข้ากล้องเลยอะค่ะ ขอจะถ่ายรูปยากมากนะคะ วันนี้แม่ปูขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อนรอน้องมุกเลิกเรียนมา แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยมาถ่ายทำต่อ